พอดนะแม่
อ่ะพ่อน
น่า
สบายดีพี่น้อง
มือกองเฮ็ดแหละนั่นใส่กองสบาย
มาหับหนูน้อยพี่น้อง มาทาหับเอาหนูน้อย
อย่าเฮ
อืมสร้างน้อย
โอ้ยจะดอกกองแตกมามาเท่าที่โต๊ะใหม่
เอาไปพอนไว้ ไปพอนไว้พอนน้ำลุงไว้ สร้างน้อยมาโรงเรียนกับพ่อใหญ่
เออ มานั่งนั่งพอดนั่งพอดไผไผสิพอด
เอาไปยืนเรียนแถวพอนเร็วๆ
มวยเอาไปมวยพอด
ไปไม่ร้อย <laughs>
โอ้ยมือกองนี่ มือกองอืม เออ
ไปไม่ร้อยไปเลยร้อย
เออ อ้าวบาทนี่ ยอมเขาบาท
ร้อยอย่าบอกร้อยอีร้อยอย่าบังลูก
เอาไปพอดไปใส่ใส่ใส่ว่าว่าคดีดิไปพอดว่าคดีตบให้
<laughs> เล็กน้อยหุ่มนะวันนี้ <laughs>
เอาเปิดเพลงเปิดเพลงไปที่ร้องเพลง
ไป สวัสดีป้าลุงแล้วไปยืนบ่งหมูไว้ลูก
ให้ร้องเพลงได้ใช่รางวัลนี่
เอาไว้ไว้
ให้ร้องเพลงได้ใช่รางวัลพันกีบนี่
<laughs>
ตบกองเลย อ้าก็เหือแตกออกแล้วบาทนี่ เออบ่ตบบ่ตบอ่ะเต้ตบผู้เดียว พอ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  เต้บ่เห็นเห็นกองจะเถื่อ อืม ฟังเพลง เอาข้างนี้บ่เอา เอาข้างไหน นี่ อืม ไปไปจะไปพอดบัดนี้จะตบกองให้ ไป ไปแม่ไปพอดนะ ทำ ไปพอด นี่คือบ่พอดเลย ร้องเพลงซะ ไปร้องเพลงน้ำคิง มาคิงคำ ไปโปเป้ โปเป้พานักร้องออกก่อน ไปสินี่ผมพอดมานี่ คู่บ่ทันได้พาพอดบ่ไผพอดไผพอดได้ ไผพอดได้สิให้รางวัล นะมีขนมพลก้อนพลก้อนไผพอดได้ เนาะ พอดมึงดูเอาเข้าแถว เข้าแถวพอด
ยืนเรียนแถวเร็วๆ
เดี๋ยวแถว
พยากขนมมาไว้
แถวจะตบกองให้ เออ
เล่นนะเขายืนเรียนแถวเลยอ่ะพ่อนพ่อน
อ้าวไปที่พอดเป็นนี่
<laughs>
เออห้ามที่ออกพอดบ่
เออเอาพ่อนพ่อน สั่งหน่อย
แน่บ่มีผู้พอนซับ ไปตบกองไปตบกองเก่ง มา ตบกองได้ พอดได้ร้องได้ ร้องเพลงได้ คำสนีนี่มันจะได้ยังคำสนีนี่ เอาเอามวยเอามวยพาเตะพอนดู โอ้เหือออกอีกเลย
<laughs> โอ้ย เพิ่นฮ้อน
ได้เลยทงมันดิ
ร้อยไปยืนยังอยู่ฮะ ไปอยู่น้ำดุมไว้ เร็ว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  เออหุ่มกันตบแล้วบัดนี้ <laughs>
เอ้
พวกเขาอยากอุ้มอ้าระวังน้อง
เต้นผู้สาวเลยเจ้าถูก เจ้าถูก
<laughs> โอ้ยล่มทับเขา
มันนั่งอยู่ในนี่แต่ผู้เป้ยังบริษัทมัน
สร้างทับเขา
อาจจะเฮ็ดได้นะ ไอ้กา พ่อบ่ อืม
เกี่ยว เขาห้องแล้วพี่น้องหลังจากเขาอีกรอบนี้ก็เลิกบ้านเลิกเมื่อ
มาเข้าห้องนี้เด้อแพ้แพ้แพ้สิ อืม สวัสดีก่อนสบายดีก่อน อ่ะสบายดีครูลูก
น้องอ้าย
มานั่งนั่ง นั่งน้ำมวยเด้อ
สร้างหน่อย เอาเฮ้ยกระตุ้นเตียนะเฮ้ย เอาแล้วถือกระตุ้นมาโรงเรียน <laughs> ขนาดมาได้ตีรถ <laughs> โตยังน่ะ โตยัง หนูน้อย สร้างอะไร ว่าดังๆเลย อืม โอ้ยสร้างหน่อยเอ้ย <laughs>
คำไปบอลคำอย่าออกมาเตะ
อืม เด็กน้อยมันดื้อมันว่าบ่ฟังพี่น้อง ร้อยอย่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเฮ้ยบ่เลี้ยวเบิ่งบ่ เอออย่าดื้ออย่าดื้อ เอาแต่ผู้เอาแต่ผู้สิเฮ็ด เด็กน้อย
ไปชมเชยไปชมเชย ไปชมเชยจะมีครูผู้ ครูมาหาผม อ่านไปลูกไปอ่านไป อ่านหนังสือไป หนังสือถามว่าอ่าน
<laughs> โอ้ยอยากหัวเลยเนาะ
ไก่ปอ
มีแต่ผู้ขี้ดื้อ เหาะเหาะบ่ฟังในครูเว้าซ้ำ โอ้ยผู้บ่าวใหญ่ทรงผมพุ่น
ไปอ่านหนังสือลูก
<laughs> ไปอ่านหนังสือไปให้อ่านหนังสือเด้อ <laughs> อือ <laughs>
เออ มันเว้าแจ้งนะ
อ้าวมันบอกแจ้ง เป็นตาปวดหัวนำเด็กน้อย อืม <laughs> โอ้ย โอ้ยเพิ่นฮ้อนเหือเพิ่นเปียกเบิดเสือ โอ้ ฮึ <laughs> โอ้ย สร้างเอ้ย แล้วให้เจ้าออกไปอ่านเด้อเขาเจ้าอยากเมื่อ เห็นบ่ อืมสร้าง อาเต้เราสิได้เมื่อแล้วเราอ่านได้ <laughs> สิได้เลิกเมื่อแล้วพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี <laughs> เต้เอ้ยเต้